โอเคโยหันสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสลามที่เพื่อนเราจะขายนะคะ แล้วก็เป็นสกุชี่นะโอเคเราไปดูสลามกันจิ้มเลย
ทุกคนนั่นแหละ
ฟังเสียงจิ้มนะคะ
แต่ถ้าขายไม่ใช่สีนี้แน่นอน
ค่ะ ถ้าขายก็จะเป็นสีอื่นอยากได้สีอะไรบอกได้เลยนะคะโอเคมาดูกันยืดกันเลยค่ะ ยืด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 นะยืดนะไม่ใช่แผ่ยืด
อยากจะเห็นหน้านะ
โอ้โห ต่อไปแผ่ค่ะแผ่ ก็แผ่ได้บางนะคะโอเค ฟังเสียงจิ้มค่ะ
ไม่ปลา6 โมงแล้ว
โอเคไปดูสกุชี่กันเลยโอเคนะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะซาลาเปานะ25 บาททุกชิ้นนะคะสโลนะคะโอเคอันต่อไปจะเป็นขนมปังนะคะ อย่าแย่งกันสิคะคุณสโลเหมือนกันค่ะก็จะมีสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะ
ดูความสโลว์ดีๆนะคะ
โอเควางไว้เลยวางจัด
มันโดนกัด
ต่อไปนะคะจะเป็นบันโดนกัด อ่ะเลยเลยค่ะ นะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลสีชมพูแล้วก็ สีเหลืองนะคะสีเหลืองนะ
ย้ำอีกทีนะคะสโลว์ทุกชิ้นค่ะ
ไม่มีตำหนิ
สีเหลืองแล้วก็สีชมพูค่ะต่อไปไม่มีตำหนินะคะผมเพิ่งซื้อมาต่อไปจะเป็นบันธรรมดานะคะไม่
ไม่มีตำหนิ
ถึงจะมีก็จะมีจากโรงงานนะคะ
โดนกัด จะเป็นหน้าเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่จะมีหลายหน้านะอันนี้สโลว์มากเลยเราชอบเคต่อไปจะเป็น
มีหลายหน้านะคะ ต่อไปก็น่าจะเป็นโดนัทนะคะ
โดนั ทมีรู
บอกเลยโดนัทเนี่ยแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะแถมสโลว์ทุกชิ้นค่ะดูความสโลว์เนาะ
โดนัทมีรูตรงกลางเหมือนอะไรหมดแล้ว นี่นะคะ
เห็นไหมดูความสโลว์
อย่าใกล้มากค่ะ
มีครบทุกหน้าเลยนะ
ใช่ โอเคไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะอย่าเพิ่งอ่านเลย
หน้าแมวเหลือน้อยมากค่ะเพราะว่าหน้าแมวเนี่ยค่ะ
หน้าแมวเหลือแค่4อย่างนะคะจะมี
อันนี้จะเป็นถุงซิปแบบนี้นะคะเปิดปิดได้ค่ะอันนี้
อันนี้จะเป็นสีเขียวแล้วก็ต่อไปจะเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะคะต่อไปก็จะเป็นอะไรเอ่ย
ดูนะ ดู
เป็นบันรูปดอกไม้นะคะ
มีสองอัน
มีสี
สีฟ้ากับสี
เขียวนะ
เขียว โอเคก็สกุชี่ที่มีก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ก็รีบสั่งมาได้เลยนะคะ ก็เราจะมา บีบกันอีกรอบหนึ่งก็อันนี้จะเป็น โดนัทเมโรนะคะ มีอยู่หนึ่งเอาแยกมาสิแยก
สินค้าแนะนำนะคะ
2 3 4
ก็จะมีเป็น โดนัทค่ะแล้วก็ปังแผ่นนะคะแล้วก็มันหน้าแดงค่ะ แล้วก็หัวแมวนะคะ แล้วก็ซาลาเปาค่ะเป็นสินค้าแนะนำมากเลยนะคะเพราะว่าสโลว์ทุกชิ้นค่ะแล้วก็ตำหนิน้อยมากๆค่ะถ้ามีก็ขออภัยด้วยนะคะมันเป็นตำหนิจากโรงงานจริงๆค่ะและเราเลือกดีที่สุดมาให้แล้วนะคะ
โอเคเราก็จะมาบอกกันนะคะว่าอันไหนเหลือแค่ไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวมาแป๊บนึงมาค่ะอันแรกอุ้ยโทษอันแรกนะคะจะเป็นซาลาเปานะคะชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายค่ะสโลมาก25
ได้สอง
บาทต่อไปจะเป็นโดนัทมีโรนะคะเหลือ1 2 3 4 5เหลือ5อย่างนะคะ 5 ชิ้น
5 ชิ้น
โอเค ต่อไปก็จะเป็นขนมปังเหลือ3ชิ้นค่ะ หนึ่ง อันนี้บันโดนกัด บันโดนกัดก็จะเหลือ5ชิ้นนะคะนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นบันธรรมดา เหลือ4 ชิ้นค่ะ
บาหน้าแดงค่ะ
บันหน้าชมพู แก้มชมพู
มันมีบาหน้าแดง
อันนี้นะคะจะเป็นแมว
อันนี้ขายดีที่สุดเลยนะคะ
4อันนะคะ เพื่อนบอกว่าซื้อมาเยอะมาก แต่เหลือ4อัน
ประมาณ10 กว่าชิ้นค่ะ
สี่ชิ้น
ประมาณ10กว่าชิ้นนะคะ ที่ซื้อมาเหลือแค่นี้
โอเค แล้วก็อันนี้เหลือ2ชิ้นค่ะ ก็นี่จะเป็นหน้าตาสกุชี่นะคะ ท
สี่โลจริงๆนะ
เพื่อนเราได้ขายไปนะคะ
ไม่โกงนะคะ สั่งแล้วได้ของแน่นอนค่ะ จะฝากเพื่อนที่เรียนโรงเรียนเดียวกันไปให้นะคะ
โอเค ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามช่องของ Belle Gamer ค่ะด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนสกุชี่ของเพื่อนเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราทิ้ง เดี๋ยวเราทิ้ง
สลับนะคะ
ID Line ของเพื่อนเราไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมนะ มีสลามด้วย นี่ ฉลาม ฉลาม ฉลาม
ไป
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นสกุชี่ homemade นะคะ สกุชี่ทำเอง โอเค ก็ bye bye ก็เดี๋ยวเราให้ ID Line ไว้ด้านล่างนะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะให้ ID เฟซ
หรือไม่ก็ติดต่อกับ
ใช่ไหม
แพรบอทเองก็ได้
เดี๋ยวเราให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ใครไม่รู้เดี๋ยวเราพิมพ์ชื่อไว้ให้นะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะนะคะ
Summer.